ฝึกดมยังไงให้จมูกไวเหมือน K ไนน์ มาเรียนรู้ Theory of Smell ในคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์คนดื่มไวน์นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดดื่มไวน์นะครับ จะมีปัญหามากๆกับการดมกลิ่น และก็แยกแยะกลิ่นที่มันมีอยู่ในไวน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่เราไปอ่านใน tasting note ของ wine critic ชื่อดังนะครับ กลิ่นอย่างสตรอเบอรี่ราสเบอรี่วานิลาโอ๊กกลิ่นเห็ดกลิ่นทรัฟเฟิลกลิ่นหนังต่างๆ นานานะครับ ก็คือดมไปนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะบอกโอ้นี่มันกลิ่นไวน์นี่นะเราจะดมยังไงนะครับ เราจะมีวิธีเคล็ดลับยังไงในการแยกแยะกลิ่นให้สามารถที่จะดื่มด่ำแล้วก็ appreciate ไวน์ได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามารู้กันในคลิปนี้ครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยนะครับ ปัญหานะครับที่คอไวน์ส่วนใหญ่เจอกันนะครับ มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า Aroma Memory นะครับ ซึ่งคนนะครับทุกคนเลยก็คือจะมีความจำในเรื่องของกลิ่นเนี่ยที่แย่กว่าความจำในเรื่องของยกตัวอย่างเรื่องของสีเป็นต้น ง่ายๆ คือเรามองเนี่ยอะสีน้ำตาล สีดำสีแดงเนี่ยทุกคนเห็นปุ๊บรู้ได้ทันทีว่าอันนี้คือสีอะไรนะครับแต่ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันกลับกันก็คือเวลาเราได้กลิ่นอะไรก็ตามนะครับ เราต้องใช้เวลาในการนึกสักพักเลยกว่าเราจะนึกออกว่าอ๋ออันนี้มันคือกลิ่นของมะม่วงใช่ไหมครับกลิ่นของทุเรียนเป็นต้น ซึ่งบางทีเราอาจจะต้องเห็นด้วยซ้ำว่าอ๋ออันนี้มันคือมะม่วงแล้วเราได้กลิ่นแล้วเราถึงนึกออกว่าอันนี้มันคือกลิ่นของมะม่วงนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าความจำในเรื่องกลิ่นของคนนะครับหรือ Aroma Memory เนี่ยมันเรียกว่ามัน primitive แล้วก็มันด้อยพัฒนามากๆในคน ซึ่งต่างกับจมูกนะครับหรือประสาทรับกลิ่นของน้องหมาเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะดมกลิ่นเก่งๆเนี่ยก็คือเราจะต้องพยายามสร้าง Aroma Memory ของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อันที่สองนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจกันก็คือกระบวนการในการรับกลิ่นของคนเรานะครับหรือโดยเฉพาะในช่วงที่เราดื่มไวน์นะครับคนเราเนี่ยสามารถรับกลิ่นได้สองทางนะครับทางแรกก็คือทางรูจมูกนะครับก็คือเวลาที่เรามีแก้วไวน์นะครับแล้วเราดมไวน์นะครับก่อนที่เราจะดื่มมันลงไป แล้วก็ยังมีช่องทางที่สองในการรับกลิ่นก็คือจะมาจากทางโพรงจมูกนะครับตรงนี้ก็คือในเวลาที่เราจิบไวน์เข้าไปในปากแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยแนะนำไปในตอนคลิปที่สอนวิธีการดื่มไวน์นะครับเราไม่ควรจะกลืนลงไปในทันทีนะครับแต่เราควรจะกลั้วในปากนิดนึงนะครับเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันระเหยขึ้นไปทางโพรงจมูกนะครับไปทางประสาทรับกลิ่นในจมูกของเรานะครับทำให้เราสามารถที่จะรับกลิ่นของไวน์ได้มากขึ้น พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราจะดมไวน์ให้เป็น expert นะครับก็คือเราจะต้องรู้ ว่ากลิ่นของไวน์เนี่ยมันสามารถแบ่งเป็นประเภทอะไรได้บ้างนะครับ กลิ่นของไวน์เนี่ยจริงๆก็คือมันจะสามารถแบ่งออกเป็นได้ สาม กลิ่นด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับก็คือเป็นกลิ่นที่เรียกว่า primary aroma นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่เป็นลักษณะ กลิ่นเฉพาะขององุ่นแต่ละพันธุ์นะครับ เป็นต้นว่าชาโดเน่นะครับก็คือจะเป็นกลิ่นของอออกไปทางแอปเปิลออกไปทางไลม์นะครับเป็นต้นนะครับ แล้วก็เกวสเตรมิเนอร์นะครับก็คือจะมีกลิ่นของกุหลาบนะครับเป็นกลิ่นของลิ้นจี่ primary aroma เนี่ยจริงๆก็คือมันจะจะขึ้นกับเขตปลูกด้วย เป็นต้นว่าเขตปลูกไวน์นั้นนะครับเป็นเขตที่หนาว หรือว่าเป็นเขตที่ออกอบอุ่นร้อน เป็นต้นอย่างถ้ายกตัวอย่างเป็นไวน์จาก คาเบเน่ฟรองเป็นต้นนะครับ ก็คือถ้าปลูกในเขตที่หนาวนะครับ อย่างลัวเงี้ยมันก็จะออกไปทางผลไม้แดงนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นเขียวๆ กลิ่นของ herb ออกเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าไปปลูกทาง เขตที่อุ่นกว่าอย่างบอร์โดนะครับไวน์ก็จะมีกลิ่นของ black fruit เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็กลิ่นที่เป็นเขียวๆเนี่ยก็จะลดลงเป็นต้นนะครับ ก็คือตรงนี้เรียกว่าเป็นกลิ่นของ พันธุ์องุ่นนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นของถิ่น หรือว่ากลิ่นของ terroir ที่ปลูกองุ่นพันธุ์นั้นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่เรียกว่ากลิ่น primary aroma กลิ่นที่สองนะครับก็คือเป็นกลิ่นที่เรียกว่า secondary aroma นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่เกิดจากกระบวนการทำไวน์นะครับ เป็นต้นว่าเกิดจากการหมักนะครับ เกิดจากการหมักเพื่อให้เกิดแอลกอฮอล์นะครับ เกิดจากพันธุ์ยีสต์ที่เขาใช้นะครับ หรือว่าเกิดจากการหมักครั้งที่ สอง หรือว่าพวก malolactic fermentation เป็นต้นนะครับ ตรงนี้จะมีกลิ่นอะไรได้บ้าง ผมยกตัวอย่างก็คือถ้าอย่าง ทำ malolactic นะครับ ก็คือจะมีกลิ่นของพวกนม กลิ่นของพวก brioche เพิ่มขึ้นมานะครับ หรือว่ากลิ่นที่เกิดจากกระบวนการการทำแชมเปญนะครับ ที่ มีการทำ second fermentation นะครับเพื่อให้เกิดฟองนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นของพวกยีสต์เป็นต้นนะครับ หรือว่ากลิ่นที่เกิดจากพันธุ์ยีสต์ที่ใช้เนี่ยที่เรารู้จักกันดีมากๆเลยก็คือเป็นยีสต์ที่ใช้ทำไวน์ประเภทบูชูเล่นูโวนะครับ ซึ่งยีสต์พันธุ์นี้จะให้กลิ่นของกล้วยออกมาเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของไวน์บูชูเล่นูโวเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่เรียกว่า secondary aroma ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นกลิ่นที่ สาม หรือกลิ่นที่เรียกว่า tertiary aroma นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่เกิดจากการ หมักและเก็บไวน์ นะครับ ก็คือเป็นกลิ่นที่เกิดจาก การที่ไวน์แดงนะครับ อย่างพิโนนัวของเบอร์กันดี้เนี่ย ไปถูกหมักถูกบ่มในถังโอ๊กฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นที่ ออกมาก็จะเป็นพวกวานิลานะครับเป็นกลิ่น toast เป็นต้นนะครับหรือเป็นพวกกลิ่น tobacco กลิ่น cigar เป็นต้นนะครับหรือว่าถ้าไวน์ตัวนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมักในถังโอ๊กหมักในสแตนเลสหรือหมักในขวดเป็นต้นนะครับก็คือมันจะมีกลิ่นที่เกิดจากการออกซิเดชันนะครับก็คือจากการที่ อากาศเนี่ยมันค่อยๆเข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำไวน์นะครับออกซิเจนที่อยู่ในอากาศนะครับไป oxidize ไวน์ในขวดนะครับทำให้เกิดกลิ่นที่สามนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีกลิ่นเป็นต้นว่ากลิ่นออกไปทางหนังนะครับหรือว่ากลิ่นออกพวก earthy หน่อยๆอย่างกลิ่นเห็ดกลิ่น mushroom นะครับหรือว่าถ้าเป็นไวน์ขาวนะครับอย่าง Riesling เนี่ยก็คือมันก็จะมีกลิ่น ของน้ำมันก๊าซจางๆนะครับที่แบบว่าหอมๆมาเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นพื้นฐานที่ถ้าเราสามารถแยกแยะกลิ่นได้แบบ expert แล้วนะครับเราก็จะสามารถบอกได้ว่าไวน์ตัวนั้นนะครับเป็นต้นว่าทำจากองุ่นพันธุ์อะไรนะครับมีเทคนิควิธีการทำไวน์แบบไหนนะครับแล้วก็มีอายุมากขนาดไหนเป็นต้นต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการและก็เคล็ดลับในการดมไวน์แบบ expert ให้ทุกท่านชมกันแก้วมาสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการที่เราจะรับกลิ่นและก็แยกแยะกลิ่นของไวน์ได้ดีนะครับ ที่มือใหม่ทุกคนนะครับมักจะพลาดกันก็คืออย่างแรกก็คือแก้วไวน์นะครับจะต้องเหมาะกับไวน์ที่เราจะดื่มนะครับโดยแก้วส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะครับก็คือสำคัญสุดคือจะต้องเป็นแก้วที่กระเปาะมีขนาดไม่เล็กจนเกินไปนะครับแล้วก็ปลายแก้วเนี่ยแคบเข้ามาหน่อยเพื่อที่จะทำให้กลิ่นมันระเหยออกมาได้นะครับแล้วก็รวมตัวเพื่อที่เราจะดมกลิ่นได้ชัดเจนมากขึ้นแก้วที่ผมมักจะใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสองแบบด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นแก้วที่กระเปาะเล็กกว่าหน่อยนะครับก็ตรงนี้จะใช้สำหรับไวน์ขาวนะครับแล้วก็แก้วที่กระเปาะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือตรงนี้จะสำหรับไวน์แดงทิปอีกอย่างนะครับที่ผมอยากจะแนะนำคอไวน์ทุกท่านก็คือในการดื่มแชมเปญนะครับหรือ sparkling wine นะครับซึ่งหลายท่านมักจะเสิร์ฟกันมาในแก้วฟลุตนะครับ ปัญหานะครับก็คือแก้วฟลุตเนี่ยมันจะเป็น แก้วที่มีกระเปาะเล็กมากทำให้อโรมาของไวน์นะครับมันออกมาไม่ได้เต็มที่นะครับมันจะเป็นแก้วที่ฟองสวยงามนะครับแล้วก็เป็นแก้วที่เหมาะกับการ toast มากๆแต่ถ้าเราจะดื่มด่ำแล้วเราจะ ดมกลิ่นของไวน์เนี่ยมันจะให้กลิ่นออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ ว่า sparkling wine และแชมเปญนะครับแนะนำให้เสิร์ฟในแก้วไวน์ขาวจะได้กลิ่นที่ดีกว่าอย่างที่สองนะครับที่สำคัญมากๆก็คืออุณหภูมิของไวน์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไวน์เย็นไปนะครับก็คือกลิ่นจะไม่ระเหยนะครับแล้วเราก็จะได้กลิ่นไม่ได้มากพอนะครับแต่ถ้าไวน์อุ่นไปนะครับแอลกอฮอล์จะระเหยเยอะนะครับทำให้เวลาเราดมเนี่ยเราก็จะได้แต่กลิ่นแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นไวน์แต่ละประเภทนะครับก็คือจะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการดื่มเนี่ยต่างๆกันไปนะครับตรงนี้ขอแนะนำว่าให้ไปศึกษากันเพิ่มเติมได้ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนในการดมไวน์นะครับอย่างแรกนะครับก็คือเวลา เรารินไวน์ลงไปในแก้วนะครับ ผมขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งไป swirl หรือเพิ่งไปแกว่งแก้วนะครับ แต่ว่าเราควรจะหยิบแก้วมานะครับ แล้วก็ดมมันสักครั้งหนึ่งก่อน เพื่อที่เราจะค้นหากลิ่น primary aroma ของไวน์นะครับ เพราะ primary aroma เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่ามีเยอะที่สุดนะครับในไวน์ประเภทนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่แกว่งเนี่ยกลิ่นมันก็เริ่มระเหยออกมาแล้ว แล้วก็ดมว่าอ๋ออันนี้มันเป็นกลิ่นแบบผลไม้อะไรดอกไม้อะไรเป็นต้นนะครับ step ที่สองนะครับก็คือเราจะทำการ swirl นะครับ เพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันระเหยออกมามากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะค้นหานะครับแล้วก็จะพยายามแยกแยะกลิ่นพวก secondary และก็ tertiary ที่เราไม่ได้ในตอนแรกมา step ที่สามนะครับก็คือจะเป็น step ที่เรียกว่าเราจิบไวน์เข้าไปในปากแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกก็คือ อย่ารีบกลืนไวน์ลงคอนะครับไวน์ไม่ใช่เบียร์ไวน์ไม่ใช่เหล้านะครับ ชนปุ๊บหมดแก้วหมดแก้วไม่ใช่นะครับพอเข้าไปในปากปุ๊บผมแนะนำว่าควรจะกลั้วนะครับหรือควรจะเคี้ยวน้ำไวน์นิดนึงนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้กลิ่นไวน์เนี่ยมันระเหยขึ้นไปทางโพรงจมูกนะครับแล้วเราก็จะ ต้องพยายามมีจินตนาการนิดนึงว่าเฮ้ยกลิ่นที่เราได้จากตอนหลังนะครับจากตอนที่เรากลั้วไวน์เนี่ย มันมีกลิ่นอะไรเพิ่มเติมมากนะครับแล้วก็มันจะไปอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่า เราจะรับรสว่าไวน์มันตัวนั้นมันฝาดขนาดไหน มันมี acidity สูงขนาดไหน มี รสชาติอะไรขนาดไหนเป็นต้น ตรงนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่ประกอบกันกับรสชาติที่อยู่ในปาก ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นขั้นตอนที่เราเอากลิ่นที่เราได้รับนะครับไปผสมกับรสชาตินะครับ แล้วก็เราอาจจะได้เขาเรียกว่า description หรือว่ากลิ่นไวน์ใหม่ๆขึ้นมา เป็นต้นว่าที่ผมมักจะได้ก็อย่างตอนแรก ผมดมไวน์ผมได้กลิ่นเลมอนใช่ไหมผมได้กลิ่น butter นะครับพอเข้ามาอยู่ในปากปุ๊บปรากฏว่าได้กลิ่นเป็น lemon tart เป็นต้น อันนี้ก็คือเป็น ขั้นตอนคร่าวๆนะครับในการดมไวน์ให้ได้กลิ่นที่เต็มที่จริงๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมสังเกตนะครับ กลิ่นที่เรียกว่าเป็นตอน after taste นะครับก็คือเป็นตอนที่เรียกว่าเรากลืนไวน์ไปเลยลงเข้าไปในคอแล้วนะครับก็คือตรงนี้มันจะมีโดยเฉพาะไวน์ที่มีคุณภาพดี มันจะมีกลิ่นที่ยังกรุ่นอยู่ในปากนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าหอม มากๆในไวน์ที่แบบมีคุณภาพดีมากๆ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการดมให้ชมกัน เราจะใช้ แก้วสองแบบนะครับ แล้วเราจะมาเป็นแก้วใบหนึ่งเป็นกระเปาะใหญ่กว่า อีกใบหนึ่งก็คือเป็นกระเปาะเล็กกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า กลิ่นที่ได้นะครับมันจะต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็แก้วใบไหนนะครับจะเหมาะกับไวน์ตัวนี้มากกว่ากัน ผมเริ่มเลยนะครับ ก็คืออย่างที่บอก step แรกนะครับ ก็คืออย่าเพิ่งไปแกว่งมันนะครับ เราพยายาม ดมไวน์นะครับ เพื่อที่หา primary aroma ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือกลิ่นแบบออกไป ออกไปทางผลไม้ แล้วก็มี spice มานิดนึงนะครับ ในแก้วใบใหญ่นะครับ ส่วนใบเล็กนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้กลิ่นนะครับถ้าถ้าเทียบกันก็คือกลิ่นจะไม่ได้ออกมา intense เท่ากับแก้วใบใหญ่นะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้กลิ่นมันจะกลมกว่านะครับ แล้วก็กลิ่นมันแบบ balance มันมีความไปด้วยกันในทางเดียวมากกว่ากันนะครับ step ที่สองนะครับก็คือเราทำการ swirl นะครับ เดี๋ยว swirl พร้อมกันเลยนะครับ ก็คือ พอ swirl ปุ๊บเนี่ยสังเกตก็คือกลิ่นพวก secondary tertiary หรือกลิ่นที่เราไม่ได้ในตอนแรกเนี่ยมันจะเริ่มโผล่มาชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่ากลิ่นพวกกลิ่นพวก spice พวก herb พวก mineral พวกอะไรพวกนี้มันจะโชว์ออกมามากขึ้นนะครับ อันนี้ในแก้วใบเล็กนะครับสำหรับผมก็คือกลิ่นในแก้วใบเล็กเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่กลิ่นออกมาหอม refreshing มากกว่า แล้วก็ไวน์มันเขาเรียกว่า ถ้าถามก็คือกลิ่นมันโฟกัสกว่า แล้วก็โดยรวมคือทุก element มันมากลมมากกว่า แก้วไวน์ตัวแรกหรือใบใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาใน step ที่ผมอธิบายต่อไปก็คือเป็นจิบ แล้วก็เราจะมีการกลิ้งไวน์กลั้วไวน์ในปากก่อน แล้วก็จะทำกลืนเข้าไปนะครับ เพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันขึ้นไปทางโพรงจมูกมากขึ้น อันนี้ต้องไปลองกันที่บ้านนะครับ เพราะว่าบอกได้เลยว่ากลิ่นที่ได้เนี่ยก็คือต่างกันมากๆ แล้วก็รสชาติที่เราได้ในปากเนี่ยก็คือต่างกันมากๆนะครับ ใบใหญ่นะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกคือได้กลิ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ intense กว่าแก้วใบเล็กนะครับ เพียงแต่ว่าพอเข้าไปในปากเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นที่ได้ในปากแล้วก็รสชาติที่ได้เนี่ยมันไม่กลมไม่ balance เท่าไหร่ แล้วก็ไวน์กลิ่นมันไม่ได้หอมมากมายนะครับ ในขณะที่แก้วใบเล็กเนี่ยก็คือกลิ่นที่ได้ในปากนะครับ หลังจากกลั้วขึ้นมาแล้วเนี่ยคือผลไม้มันหอมฟุ้งขึ้นมา แล้วก็ไอ้กลิ่นที่เป็นพวกเครื่องเทศ พวก mineral เนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นฉากหลังที่เสริมมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะตอนจบพอกลืนไวน์ไปปุ๊บคือกลิ่นมันค้างนานกว่า แล้วก็ไวน์เนี่ยเรียกว่าคือ balance ดีกว่าเยอะมากๆ แล้วก็จบยาวกว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทดลองกันให้เห็นผ่านหน้าจอเลยนะครับว่าแก้วไวน์ที่ต่างกันนะครับ ก็คือจะทำให้เราได้กลิ่นและก็รสชาติที่ต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราจะดื่มไวน์นะครับ เราควรจะต้องเลือกแก้วไวน์ให้เหมาะกับองุ่นพันธุ์นั้นๆ หรือไวน์ตัวนั้นๆด้วย สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวิธีการแล้วก็เคล็ดลับนะครับในการสร้าง Aroma Memory นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถแยกแยะกลิ่นที่มีอยู่ในไวน์เนี่ยได้ดีมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเคล็ดลับนะครับหรือวิธีการเนี่ยมันง่ายดายมากแล้วก็มีวิธีการเดียวก็คือเราต้องฝึกดมให้เยอะๆนะครับด้วยความที่จมูกเราเนี่ยยังไงก็ประสาทสัมผัสมันสู้ K ไนน์ ไม่ได้อยู่แล้วมันสู้น้องหมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องฝึกดมเยอะๆนะครับโดยทำยังไงเป็นต้นว่า สมมุติว่าถ้าเราเขาเรียกว่าถ้าเราชอบดื่มไวน์คาเบเน่ซูยองนี้ใช่ไหมครับ เราไปอ่านเจอพวกไวน์กูรูไวน์ critic นะครับเขาบอกว่าคาเบเน่ซูยองเนี่ยมักจะมีกลิ่นของ crème de cassis มีกลิ่นของพวกผลไม้เปลือกดำนะครับ อย่างพวกบลูเบอร์รี่อย่างพวกแบล็คเบอร์รี่อย่างพวกราสเบอร์รี่เป็นต้นนะครับ ก็คือเราก็ง่ายๆ คือเราเข้าครัวนะครับ เปิดตู้เย็นแล้วเราก็เอาเป็นต้นว่าเอาบลูเบอร์รี่เข้ามานะครับ แล้วเราก็มาดมดูว่าเฮ้ยกลิ่นบลูเบอร์รี่เนี่ยมันเป็นกลิ่นแบบนี้นะครับ หรือว่าอ่ะสมมติว่าเราไปอ่านเจอบอกว่าเอ้ยไวน์ตัวนี้มันมีกลิ่นสตรอเบอรี่ใช่ไหมเราเราก็จะไปซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วก็เราก็หยิบขึ้นมาดมว่าอ๋ออันเนี้ยคือกลิ่นสตรอเบอรี่ พยายามดมบ่อยๆ จนเราจำได้นะครับ แล้วก็อย่างถ้าเป็นพวก expert จริงๆ อย่าง sommelier ที่ร้านอาหารมิชลินฝรั่งเศสดังๆเนี่ยเขาทำละเอียดถึงขั้นที่ว่าเขาซื้อแอปเปิลมาใช่ไหม แอปเปิลเขียวใช่ไหมครับ แล้วเขาก็มาดมอ่าตอนที่แอปเปิลมันยังไม่ได้สุกมากนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอแอปเปิลมันเริ่มสุกมากขึ้น กลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะแบบ จนแอปเปิลเน่ากลิ่นเป็นยังไง จนเทียบไปกับอ่ะถ้าสมมุติว่าแอปเปิลแล้วมันกลายเป็นแยมขึ้นมาใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือมันจะละเอียดเข้าไปถึงขั้นที่ว่าแอปเปิลสุกแอปเปิล ไม่สุกแล้วก็แยมขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราไปอ่านเจอนะครับว่าเฮ้ยไวน์มันมีกลิ่นของซิก้า มีกลิ่นของช็อกโกแลตวานิลาใช่ไหมครับ เราก็ไปหาซื้อช็อกโกแลตนะครับ ไปหาซื้อวานิลามาแล้วเราก็มาฝึกดมกัน อันนี้ก็คือเป็น step ที่เรียกว่าไม่มีทางลัด ยิ่งดมเยอะนะครับ เราก็จะยิ่งมีเขาเรียกว่าคำศัพท์นะครับ เกี่ยวกับกลิ่นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ step ที่สองนะครับหลังจากที่เราเริ่ม เขาเรียกว่าคุ้นเคยกับกลิ่นต่างๆแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็น step ที่ว่าเราต้อง ปิดตาดม ปิดตาดมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยคือสมมติว่าเราเอาแอปเปิลมาใช่ไหมแล้วเรามาดมแอปเปิลเนี่ยเราจะนึกกลิ่นออกทันทีว่ากลิ่นแอปเปิลเพราะถามว่าอะไรเพราะเราเห็น ใช่ไหมบวกกับกลิ่นปุ๊บเรารู้ได้ทันที เพียงแต่ว่าถ้าเราปิดตาขึ้นมานะครับเราไม่เห็นว่ามันคืออะไร แล้วเราไปดมเนี่ยมันจะยิ่งเป็นการฝึกสมองของเราให้เรียกว่าไปเปิดลิ้นชักได้ถูกลิ้นชักนะครับว่าสมมติเราดมกลิ่นนี้ปุ๊บ เราไม่เห็นเราก็ต้องพยายามนึกมากๆเลยว่าไอ้กลิ่นนี้มันคืออะไรเราเคยได้กลิ่นนี้มาก่อนเมื่อไหร่เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น step ต่อไป จริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้จริงๆก็คือจะมีตัวช่วยนะครับ ถ้าใครที่เรียกว่าเออแบบ คือการที่เราจะไปหา ผลไม้ดอกไม้หรือเครื่องเทศทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันครบในตามที่ wine critic เขาเขียนใน tasting note เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากเนาะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะฝึกซ้อมได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็คือ มันจะมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Aroma Bar นะครับ อันนี้เราไม่โฆษณา แต่มันจะเป็นเขาเรียกว่า กลิ่นนะครับที่เขาสกัดเข้าไปเข้ามาอยู่ในโหลเล็กๆนะครับ แล้วก็คือจะเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่ามักจะมีอยู่ในไวน์นะครับ ก็คือเขาจะแบ่งไปเลยว่าอ่ะสมมุติว่าไวน์ขาวนะครับ มันจะมักจะมีกลิ่นของแอปเปิล เมลอน มะม่วง สับปะรดเป็นต้นนะครับ เขาก็จะสกัดกลิ่นพวกนั้น แล้วก็มาอยู่ในขวดโหลให้เรา เวลาเราจะฝึกก็คือเราก็สามารถที่จะ เปิดแล้วก็ดมได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันคือกลิ่นอะไรกลิ่นอะไร และข้อดีอีกอย่างของ Aroma Bar ก็คือเราสามารถที่จะ blind ได้ ก็คือเราเปิดเข้ามาดมเนี่ยถ้าเราไม่ดูเบอร์ ถ้าเราไม่ดูเบอร์ที่มันมีอยู่ที่ขวดเนี่ยเราก็ สามารถที่จะดมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนึกได้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือกลิ่นอะไรนะ เป็นต้นนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะฝึกซ้ำได้เรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่ ช่วยมากๆนะครับในการที่เราจะสามารถสร้าง Aroma Memory ของเราให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราฝึกดมจากอ ของจริงจากผลไม้จากดอกไม้จริงนะครับ แล้วก็หรือว่าจะจากอโรมานะครับ สิ่งที่เราต้องฝึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องฝึกที่จะ ดมกลิ่นที่มีอยู่ในไวน์แล้วก็สามารถที่แยกแยะออกมาได้ เพราะว่าเราสร้างคำศัพท์แล้วใช่ไหมครับ เราสร้าง Aroma Memory แล้วนะครับ แต่เราต้องฝึกว่า ไอ้ไวน์ที่เราดมในแก้วเนี่ย มันมีกลิ่นอะไรบ้าง จะมีเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งก็คือ เวลาที่เราจะดมกลิ่นไวน์นะครับ สมมติว่าผมแกว่งแล้วผมก็ดมกลิ่นอย่างเงี้ย ก็คือเราจะไม่นึกไปเลยว่าเฮ้ย อันนี้มันคือกลิ่นของสตรอเบอรี่ อันนี้คือกลิ่นของใบไทม์อันนี้คือกลิ่นของใบโหระพา นะครับ แต่เราจะต้องนึกภาพกว้างๆก่อน ก็คือง่ายๆ สมมติเราดมปุ๊บ เราจะต้องนึกก่อนว่าเฮ้ยไวน์เนี่ยมันมีกลิ่นของผลไม้หรือเปล่า มีกลิ่นของดอกไม้หรือเปล่า มีกลิ่นของเครื่องเทศหรือเปล่า หรือมีกลิ่นอะไรต่างๆ นานาหรือเปล่า ที่ไม่ใช่ ดอกไม้ผลไม้แล้วก็เครื่องเทศนะครับ ก็คือเราจะต้องนึกเป็นกรุ๊ปใหญ่ก่อนใช่ไหมเพราะมันจะมีไวน์ที่แบบกลิ่นแบบออก fruity ก็คือผลไม้มันชัดเจนมาก หลังจากที่ เราดมแล้วใช่ไหมสมมติว่าผมดมแก้วนี้ใช่ไหมผมบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยกลิ่นผลไม้มันเยอะมากใช่ไหมหลังจากนั้นเราถึงเจาะลึกเข้าไปอีกว่าเฮ้ย กลิ่นผลไม้ที่เราได้ในไวน์เนี่ย มันคือกลิ่นผลไม้แบบไหน ผมก็จะ ส่วนตัวผมจะแยกแยะว่าเป็นผลไม้จากเขตที่ปลูกหนาว เป็นต้นว่าพวกไลม์พวกแอปเปิลนะครับหรือ ผลไม้จากเขตปลูกไวน์ที่ค่อนข้างเย็น อย่างพวกอ่า tropical fruit mango ใช่ไหมมะม่วงหรือสับปะรดเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นอะไรที่เราแยกย่อยลงไปอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราถึงจะไป identify ได้ว่า สมมติว่าเราได้กลิ่นแบบออกไลม์ออกเลมอนเงี้ยเราก็จะไปเจาะลึกทีว่าเฮ้ยกลิ่นที่เราได้นั้นนะจริงๆแล้วมันเป็นกลิ่น มะนาวหรือกลิ่นไลม์เป็นต้น เพราะ สอง ตัวนี้มันมีความคล้ายมาก แต่ว่ามันก็มีความต่างของมันอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่เป็น step step ไป หรือว่าถ้า ไวน์ตัวนี้เราปรากฏว่าเราได้กลิ่นดอกไม้ใช่ไหมครับ เราก็จะไปโฟกัสสึกว่าเฮ้ยกลิ่นดอกไม้ที่เราได้เนี่ยมันกลิ่นดอกไม้แบบเออกุหลาบหรือเปล่านะ ใช่ไหมหรือจะเป็นกลิ่นแบบจางๆ เหมือนดอกมะลิเป็นต้น หรือจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราโฟกัสได้มากขึ้น หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นเครื่องเทศใช่ไหมครับ เครื่องเทศมันก็จะมีเป็นแบบเป็นเครื่องเทศแบบฉุนๆ อย่างพวกพริกไทยนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องเทศที่แบบหอมๆ อย่างพวกใบไทม์นะครับ หรือโรสแมรี่เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือ การที่เราเริ่มจากกว้างก่อนแล้วค่อยเจาะจงไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวที่สามารถทำให้เรา แยกแยะกลิ่นได้ละเอียด แล้วก็ได้ชัดเจน แล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบมากขึ้น และนี่นะครับก็คือเป็น Theory of Smell นะครับ แล้วก็วิธีการฝึก Aroma Memory แล้วก็วิธีการฝึกการดมกลิ่น แล้วก็แยกแยะกลิ่นที่มีอยู่ในไวน์นะครับ ที่ ผมสรุปมาอย่างละเอียดให้ฟังกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำคัญที่สุดก็คือต้องฝึกฝนนะครับ ยิ่งทำบ่อยก็คือยิ่งเก่ง แล้วก็เราจะยิ่งสามารถที่จะ enjoy wine ได้มากขึ้น ยังไงลองไปฝึกกันดูนะครับ ลองไปใช้กันดู แล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ